ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวันและไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะ ไปโน่นเลย สระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตาย คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วม
สวัสดีครับ เพื่อนๆขณะนี้น้ำ กำลังไหลลงจากเขานะครับ ท่านที่อยู่ด้านล่าง อยู่ที่ต่ำระวังนะครับน้ำป่ากำลังไหลหลากลงไปครับ เนื่องจากฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับตกทั้งคืนจนถึงเช้าวันนี้ยังไม่หยุดเลย นะครับท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มอยู่เหมือนเดิมนะครับดูครับดูดูน้ำครับ ไหลแรงมากครับขึ้นเยอะมากเลย
ข้าวไม่เปียกแล้วข้าวไปส่งไอ้ซิปล็อกอยู่
เอาถุงยังชีพไปส่ง ให้กับ เจ้าหน้าที่ที่ติดอยู่ในหน่วย
ขยับเชือกขึ้นในสูงเดี๋ยวทิ้งเชือกไว้เส้นนึง
เรียบร้อยครับผม
เพื่อนๆดูนี่สิ ใครเจอก็ต้องหลอน โลงที่วัด ตะเคียนไหลมาตามน้ำที่จังหวัดเพชรบูรณ์
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับผมล่าสุดประตูรั้วผมไปแล้วนะครับ คือไม่ใช่อะไรนะครับตอนนี้คือเป็นห่วงเด็กๆแล้วก็คนแก่นะครับพอดีพอดีมีเพื่อนผมเนี่ยทักมาบอกว่าจะมีเรือหรือว่ากู้ชีพมาเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรือหรือกู้ชีพเขาจะมาหรือเปล่าเพราะว่าติดต่ออะไรไม่ได้เลยนะครับผม ถ้ามีก็ขอให้ รีบมาช่วยคนแก่กับเด็กนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำ เกือบจะขึ้นชั้นสองแล้วนะครับบางบ้านบางบ้านก็ขึ้นแล้วนะบางบ้านได้ไปอยู่บนหลังคาแล้วก็ กว่าบ้านมันพังนะเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมากนะครับล่าสุดมีอัปเดตเห็นเพื่อนบอกว่าถนนถนนใหญ่ตรงนู้นนะครับเนี่ยสายเนี่ย สายบ้านงิ้วหนองโดนเนี่ย มันขาดแล้วครับคือถนนมันเริ่มน้ำซ้อถนนครับแล้วกว่าเศษอันนั้นอ่ะมันไปเข้าบ้าน เพื่อนผมนะครับพอดีมีเด็กเด็กเอเด็กเล็กเด็กน้อยอยู่บนบ้านนะครับผม นี่ครับสถานการณ์ ไม่มีใครมาช่วยครับ ต้องพึ่งตัวเองละจังหวะนี้ จะข้ามเมื่อเช้าลองข้ามไป จากตรงนี้ไปถึงถึงได้แค่ตรงนู้นครับ ต้นไม้ต้นนั้นนะครับเพราะว่าไปต่อไม่ได้น้ำมันปิวครับผม ผมลองไปแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอจตุรัสตำบลหนองโดนบ้านกุฎเคียนนะครับ ตื่นเช้ามานึกว่าแต่ทะเลครับผมดู หนักมาก ไปละจบละข้าวของ นี่ครับผมไม่รู้ว่าจะออกไปไหนได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมหัวครับผม อันนี้ชั้นสองครับผมบ้านหลังนี้สูงมาก นี่ครับ พี ซี ผมน่าจะไม่เหลืออะไรละ มอไซค์ก็ไปหมดละ
หลังคาอีกแล้วครับ
ก่อไว้เลยก่อเลยจะขึ้นขึ้นต้นไม้เลย ขึ้นต้นไม้เลยขึ้นต้นไม้เลยน้ำแรง
ก่อต้นไม้ก่อต้นไม้
ก่อต้นไม้ไว้เลย
ก่อต้นไม้ไว้
ก่อต้นไม้ได้ก่อเลย
โอ้ยใจ
ก่อเลย
ก่อไว้
มันมันถึงต้นไม้แล้วขึ้นต้นไม้เลยขึ้นต้นไม้เลย
เจ็ดคนใช่ไหม โอ้ระวังสังกะสีบาทระวังสังกะสีบาทด้วยเด้อ
จมมันจมตรงนั้นแหละ
ระวังสังกะสีบาท ก่อไว้ก่อไว้
ขึ้นต้นไม้เลยขึ้นต้นไม้เลย
ก่อไว้
ของลูกมันนะสิ พังออกมาข้างนอก
เด็กน้อยอยู่ไงน่ะ ขอตั้งแต่
เสียงลูกมันเสียงลูกมันเกลียวเลย
ขอตั้งแต่ตอนไหนแล้วเรือก็ไม่มาสักที